เราต้องขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ Praew Meet and Read X Mobile ครับผม
ทุกสิ่งเล็กๆที่เธอทำให้ทุกวันทำให้รู้ว่ารักดีๆเป็นอย่างไร และทำให้รักเธอหมดใจ ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ เธอน่ารักแอบคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดน้ำตาเธอคงไม่อยู่ เพราะว่าเป็นคนชอบหลายอย่าง แล้วเราก็จะหาสิ่งที่เราชอบเนี่ย แล้วก็หาสิ่งดีๆเข้าตัวเราเสมอเลย แล้วก็รับมือกับความกดดันต่างๆได้เพราะ
ได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้นแบบมากๆแบบทำให้โมบายแบบโตขึ้นจริงๆเพราะ บี เอ็น เค รู้สึกว่าการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เสริมแบบสมาธิแล้วก็สติให้เราด้วยใช่ค่ะ ก็อย่าลืมไปซื้อหนังสือมาอ่านกันเยอะๆนะคะ